เวลานอนที่เหมาะสม สิบสอง ราศี เวลานอนนะครับ โดยปกติตามหลักวิทยาศาสตร์โดยทั่วไปเนี่ยก็บอกไว้ว่าเราควรจะนอนอยู่ที่ประมาณ หกถึงแปด ชั่วโมงต่อวันครับ แต่ทางสายโหราศาสตร์หรือดวงดาวราศีเนี่ยก็จะมีความแตกต่างกันออกไป ซึ่งคนเกิดในแต่ละราศีก็จะมีความต้องการในการนอนในชั่วโมงที่แตกต่างกันออกไปนะครับ วันนี้เราก็เลยจะมาเล่าเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับเวลานอนที่เหมาะสม สิบสอง ราศี ก็คือพูดง่ายๆก็คือคนในแต่ละราศีเนี่ยมีความจำเป็นที่จะต้องนอนในกี่ชั่วโมงกันบ้างนะครับ ถึงจะเหมาะ เชื่อว่าหลายคนนะครับ ในปัจจุบันที่อยู่ในภาวะที่มีความเร่งรีบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการทำงาน การรับประทานอาหาร การเดินทาง หรือแม้แต่ การท่องเที่ยวในช่วงเทศกาล หลายๆอย่างเนี่ยก็ล้วนแล้วแต่ทำให้เรารู้สึกเหน็ดเหนื่อยมาทั้งวัน เหน็ดเหนื่อยกาย เหน็ดเหนื่อยใจ ก็คงหนีไม่พ้นกับการนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอเพื่อเก็บแรงเอาไว้สู้ชีวิต ในวันถัดๆไปหรือในเช้าวันถัดไปนั่นเอง แต่ทว่าความจริงนะครับ ไม่เป็นอย่างที่คิด ทั้งที่เรานอนพักแล้วก็ตามแต่บางทีตื่นมาก็ยังรู้สึกว่ายังนอนหลับไม่สดชื่นหรือนอนไม่เพียงพอ บางคนนอนถึงแปดชั่วโมงแล้วเนี่ย ก็ยังรู้สึกว่ายังเพลียๆเลย ยังนอนไม่เพียงพอเลย แล้วเวลานอนที่เหมาะสมตามวิทยาศาสตร์เขาก็บอกว่า หกถึงแปด ชั่วโมง แล้วการนอนที่เหมาะสมตามหลักโหราศาสตร์หรือดวงดาวตามราศีแบบเนี้ย ควรจะนอนกันกี่ชั่วโมง เชื่อว่าหลายท่านนะครับ ก็คงอยากจะรู้แล้วล่ะครับว่า ถ้าเราเกิดราศีเมษเราควรนอนกี่ชั่วโมง ราศีธนูนอนกี่ชั่วโมง ซึ่งก็จะมีความแตกต่างกันออกไปนะครับว่า คนในแต่ละราศีเนี่ยมีความต้องการนอนในกี่ชั่วโมงที่มีความแตกต่าง แล้วก็ทำให้เรารู้สึกสดชื่นเนี่ยจะต้องนอนสักกี่ชั่วโมง เดี๋ยวเราไปฟังกันเลยดีกว่าครับ ราศีเมษ ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม ถึง ยี่สิบ เมษายน ชาวราศีเมษส่วนใหญ่ก็มักจะเป็นคนที่มีความทะเยอทะยาน มีพลังงานในตัวเองสูงนะครับ พร้อมเข้าไปลุยกับในทุกๆเรื่องที่เจอเลยทีเดียว จึงทำให้พวกเขาคิดว่าการนอนหลับก็คือการทำให้เสียเวลานั่นเอง ดังนั้นชาวราศีเมษได้นอนหลับเต็มอิ่มแค่ หก ชั่วโมงต่อวัน ก็เพียงพอสำหรับการชาร์จพลังสำหรับการทำงานในวันถัดไปแล้วล่ะครับ ราศีพฤษภ ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน ถึง ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม ชาวราศีพฤษภนั้นเป็นคนที่มีความซื่อสัตย์ไว้ใจได้ แล้วก็มีความจริงจังกับหลายๆเรื่องที่ได้ทำนะครับ ไม่เว้นแต่การนอนหลับ ชาวราศีพฤษภเขาก็จริงจังจนกระทั่งนอนหลับหรือชอบหลับไปยาวๆเลยทีเดียว ยาวนานถึง เก้า ชั่วโมงเต็ม แต่ถ้าได้นอนน้อยกว่านี้แล้ว คงไม่มีแรงไปลุยงานในเช้าวันถัดไปอย่างแน่นอนนั่นเองครับ ราศีเมถุน ราศีเมถุนคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม ถึง ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน สัญลักษณ์คนคู่ของชาวราศีเมถุน เปรียบเสมือนภาพ แทนว่าเป็นกลุ่มคนที่หาความพอดีไม่ค่อยได้ จนถูกมองว่ามีความขาดขาดเกินเกินไปบ้างนั่นเองครับ แต่ถึงอย่างไรแล้ว ชาวราศีเมถุนก็มีความสุขกับนิสัยแบบนี้ เรื่องการนอนก็เช่นเดียวกัน หาเวลาแน่นอนลงตัวของชาวราศีเมถุนเนี่ยไม่ค่อยจะได้สักเท่าไหร่ จะให้หลับสนิทแค่ สี่ ชั่วโมง หรือ ห้า ชั่วโมง ก็โอเคได้ ขอแค่มีเวลาให้พวกเขาได้แอบงีบในช่วงกลางวันสัก สิบถึงสิบห้า นาที ก็พอใจแล้วนั่นเองแหละครับ ราศีกรกฎ ผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน ถึง ยี่สิบสอง กรกฎาคม คนราศีกรกฎนั้นหลายคนก็มักจะมีความอ่อนไหวทางด้านอารมณ์นะครับ เมื่อมีอะไรเข้ามากระทบนิดหน่อยก็สะเทือนใจ ดังนั้นการนอนหลับจึงเปรียบเสมือนสิ่งที่สร้างสมดุลทางอารมณ์ให้กับพวกเขาได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียว ขอแค่มีเตียงอันแสนอบอุ่น พร้อมเวลานอนยาวๆสัก แปด ชั่วโมงเพียงเท่านี้ อาการอารมณ์แปรปรวนทั้งหลายของชาวราศีกรกฎก็จะจางหายไปได้ในทันทีนั่นเอง ชาวราศีกรกฎก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน ถึง ยี่สิบสอง กรกฎาคมนะครับ ราศีสิงห์ ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม ถึง ยี่สิบสอง สิงหาคม ผู้หญิงที่รักการเข้าสังคม แถมยังติดเพื่อนตลอดเวลาอย่างชาวราศีสิงห์ เรื่องชั่วโมงของการนอนนั้นไม่ใช่ปัญหาใหญ่โตอะไร ขอเพียงมีเพื่อนสนิทหรือคนที่พวกเธอรักนอนอยู่เคียงข้าง แค่นอนหลับแบบยาวนาน เจ็ด ชั่วโมงเต็มๆได้แล้ว แต่ถ้าวันไหนไม่มีเพื่อนมาอยู่เคียงข้าง นอนไปได้แค่ชั่วโมงเดียว พวกเธอก็สะดุ้งตื่นจนไม่อยากนอนต่อกันเลยทีเดียวเชียวล่ะ ราศีกัน ราศีกันคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม ถึง ยี่สิบสาม กันยายน คนที่รักความสมบูรณ์อย่างชาวราศีกัน เมื่อต้องถึงเวลาพักผ่อนทีไรก็มักจะหาอย่างอื่นมาทำเพื่อหลีกเลี่ยง ไม่ให้ตัวเองเข้านอนเร็ว เพราะคิดว่าการนอนหลับนั้นเป็นอุปสรรคสำคัญ ซึ่งคอยแต่จะขวางกั้น ไม่ให้ชีวิตประสบความสำเร็จสักที จึงเห็นได้ว่าชาวราศีกันได้แค่ได้นอนแค่วันละ หก ชั่วโมง ต่อวันก็สามารถตื่นขึ้นมาอย่างสดชื่น เพื่อทำงานต่อแบบเต็มที่ได้แล้ว ราศีตุลผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายน ถึง ยี่สิบสาม ตุลาคม แค่สัญลักษณ์รูปตาชั่งของชาวราศีตุลก็พอจะบอกได้ว่าคนราศีนี้เขารักความยุติธรรมมากแค่ไหน อีกทั้งยังชอบรับฟังเรื่องราวความทุกข์ของเพื่อน พร้อมให้คำแนะนำได้เป็นอย่างดี แต่ทั้งนี้แล้วพวกเขาก็หมดพลังได้ง่ายๆเหมือนกัน ฉะนั้นถ้าอยากให้ชาวราศีตุลนั่งฟังอะไรยาวๆก็ควรปล่อยให้เขาได้นอนหลับพักชาร์จแบตเตอรี่ชีวิตสัก เจ็ดถึงแปด ชั่วโมงก่อนก็จะดีกว่า ราศีพิจิก ราศีพิจิกคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม ถึง ยี่สิบสอง พฤศจิกายน ชาวราศีพิจิกนั้นก็ถือว่าเป็นราศีที่ต้องแบกรับความกดดันหลายอย่างในชีวิตเลยทีเดียวเชียวละ เนื่องจากคนรอบข้างก็มักจะตั้งความหวังกับพวกเขาเอาไว้สูง ทำให้เมื่อถึงเวลาเข้านอน จึงออกจะหลับยากสักนิดนะครับ แต่คราใดที่ได้หลับสนิทก็มักจะหลับลึกจนเข้าไปอยู่ในห้วงของความฝันอันสวยงาม ไร้ซึ่งความกดดันที่ต้องพบเจอในชีวิตจริง เมื่อเป็นเช่นนี้แล้ว ชาวราศีพิจิกก็ควรจะนอนยาวๆสัก แปด ชั่วโมงไปเลยก็จะดีมาก ราศีธนู ราศีธนูคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน ถึง ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม เรื่องการนอนหลับไม่ใช่ปัญหาใหญ่ในชีวิตของชาวราศีธนูเลยนะครับ พวกเขาพร้อมที่จะปรับเปลี่ยนเวลานอนได้ตลอดเวลา แต่ช่วงไหนมีโครงการหรืองานสำคัญต้องรีบทำให้นอนหลับแค่ไม่ถึง หก ชั่วโมงก็ยังได้ แม้ในใจลึกๆจะโหยหาการนอนหลับยาวถึง แปด ชั่วโมงแบบคนอื่นเขาก็ตามทีครับ ราศีมังกร ราศีมังกรคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม ถึง ยี่สิบ มกราคม ชาวราศีมังกรก็นับว่าเป็นราศีที่มีระเบียบวินัยมากที่สุดเลยก็ว่าได้ พวกเขามักทำอะไรแบบเป๊ะๆ เหมือนเหล่าทหาร เหมือนเหล่าทหารหาญนะครับ เคยนอนตอนไหนก็ต้องนอนตอนนั้น เคยตื่นเวลาไหนก็ต้องลุกขึ้นมาได้ในทันทีแบบไม่มีงอแง ดังนั้นแล้วชาวราศีมังกรก็ควรจะนอนหลับให้ครบ แปด ชั่วโมง ตามหลักทางการแพทย์จึงจะเหมาะสมที่สุดครับ ราศีกุม ราศีกุมคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมกราคม ถึง ยี่สิบ กุมภาพันธ์ เมื่อได้เห็นสัญลักษณ์ของชาวราศีกุมที่เป็นคนแบกหม้อน้ำก็พอจะรู้แล้วครับว่าชาวราศีกุมนั้นเขาบ้างานมากขนาดไหน จะให้เอาเวลาทำงานมานอนหลับคงเป็นเรื่องยาก ขอแค่ได้นอนพักผ่อนร่างกายให้เต็มที่สัก หก ชั่วโมงต่อวัน ชาวราศีกุมทั้งหลายก็จะมีพลังงานเหลือล้นสำหรับลุยต่อในเช้าวันใหม่แล้วนะครับ คราวนี้เราก็มาดูราศีสุดท้ายกันละครับ ราศีมีน ราศีมีนคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ ถึง ยี่สิบ มีนาคม สาวนักฝันผู้ช่างมีอารมณ์อันอ่อนไหวอย่างชาวราศีมีน เมื่อพูดถึงการนอนหลับแล้วก็บอกได้เลยว่าพวกเขาหลับง่ายมาก หัวถึงหมอนปุ๊บ เสียงกรนก็ดังขึ้นมาปั๊บทันทีเลยทีเดียวเชียวละ แล้วการนอนหลับก็เป็นเหมือนตัวเยียวยาจิตใจอันเปราะบางของชาวราศีมีนได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวเชียวละครับ ดังนั้นก็ไม่ต้องแปลกใจนะครับ หากได้เห็นคนราศีมีนเนี่ยนอนกรนกันยาวๆถึง แปด ชั่วโมงอย่างมีความสุข ทั้งหมดนี้ก็เป็นเวลานอนที่เหมาะสมของคนในแต่ละราศีครับ ใครที่ไม่ค่อยจะสดชื่นเวลาตื่นนอน ก็คงจะรู้แล้วนะครับว่าจริงๆแล้วเราควรนอนวันละกี่ชั่วโมงกันแน่ ถึงอย่างไรก็ตามทีครับ ต่อให้เรามีงานเยอะนะครับ หนักแค่ไหน แต่การได้นอนหลับสนิทมากกว่า หก ชั่วโมงก็ถือว่าเป็นของขวัญอันล้ำค่าของร่างกายเลยทีเดียวเชียวนะครับ